สบายดีพี่น้อง
สวัสดีลุงป้านา ขอบใจเด้อพ่อหวัน
ຊີ້ນແຫ້ງເຂົ້າເມົາເກັບໄວ້ກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ເຂົ້າເມົາ ເຂົ້າເມົາໃໝ່ໆເລີຍນີ້ນະ. ດຽວກໍແບ່ງໃຫ້ພໍ່ໄດ້ກິນນຳແດ່. ລົງ ເອົາ ນີ້ ໃຫ້ເງິນຊື້ຢາສູບ.
ໂຊກດີ ໂຊກດີ.
ຊື້ຢາສູບແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນໄປຊື້ເຫຼົ້າກິນໄດ້ບໍ່? ແບ່ງໃຫ້ນ້ອງພອນ ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງພອນນຳແດ່ເດີ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ເຮັດລະບົບນ້ຳປະປາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ກອກກໍຈະງ່າຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພໍ້ກັນອີກກັບພໍ່ຫວັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ພໍ່ຫວັນກໍຊິລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຕັດໄມ້ພີ່ນ້ອງ ຕັດໄມ້ມາເຮັດໄມ້ຕຸກຕາ ຊິເທໄອ້ຄານທີ່ວ່າຕັ້ງແທ່ງນ້ຳຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພໍ່ຫວັນກໍລົງມານະ ລົງໄປກໍໄລ່ລົງໄປຫານ້ອງພອນພຸ້ນແຫຼະ ອະໄລຂອງໄປຝາກນ້ອງພອນນະ. ນີ້ຊີ້ນແຫ້ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ຊີ້ນແຫ້ງກັບເຂົ້າເໝົາ ກັບເຂົ້າເໝົາເນາະ ໄປຝາກນ້ອງພອນນະ. ຈັກເພິ່ນຊິຢູ່ໄດ້ບໍ່ລະເນາະ ແຕ່ກໍໄປຫາລາວໄປຕັດນຳຫັ້ນແຫຼະ ຕັດບໍ່ຫຼາຍດອກ ເອົາຈັກຫ້າຫົກຕົ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ ປະມານ 3 ແມັດເນາະ. ມື້ວານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ໃສ່ກະໜ້າມາຊ່ອຍ ກະໜ້າເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍ ກະໜ້າເຈັບຄໍວ່າ ມື້ນີ້ຄືຊິມາບໍ່ ມາ ເພິ່ນຈະວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປກັນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັບ ແມ່ງໄອ້ຊາເລັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຜົາສັບ โอ้ ทำไมเตรียมตัวจะไปทางไหนน่ะ ฮะ เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดหยัง
โอ้ยเก็บเข่งเราอยากเก็บเข่ง
เก็บบักเข่ง พอดไปใช่ล่ะ
พ่อคุณจะร้อยนี่
โอ้
สบายดีพี่น้อง
ไปขุดบักเข่งเฮ็ดหยังกินน่ะ
โอ้ยอ้อพักเล็ก
อ๋อผักขี้เหล็ก ใส่หยังล่ะ
ทักยังบ่ทันได้มีอะไรใส่
ว่าให้มีหยังใส่
ยัง
เหมือนใด คือแท้ น้องพอดพุ่น หาขุดจิโล พอดมาพี่ก่อนพอด ไล่หลายบ่แล้วจักร้อยน่ะ ฮะ บ่ฮอดร้อย <coughs> บักเข่งอยู่แท้แล้วบักเข่ง ได้หลายบ่
สวัสดีลุงปานา
โอ้เห็ดคือได้บ่หั่น ป้าบักหลายหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะ ไปไปไปเดี๋ยวไปพุ่น ไป ไอ้ตัดไม้อันนี้ซอยนี่นี่เพราะวันใดอันนี้มาให้
ตัดไม้ยัง
ไม้นะ3ต้น4ต้นนี่นะไม้ที่ค้ำซื่อไม้ซ้ำแขนนี่นะ แล้วเพราะว่าอันอะไรนี้มาให้กิน
ตั้งค่า
ฮะ บ่เห็นมันบ่เห็นมัน เด้อ ป้าเขียนขากพี่น้อง นี่มาเอานี่มาเอานี่ อันนี้มาฝากไง สีแดงเขาขมเหลา
ขอบใจเด้อพ่อหวัน
เนี่ย สีแดงขมเหลาเก็บไปกินได้สีแดงนี่ สีแดง นี่ขมเหลาขมเหลาใหม่ๆเลยนี่นะ เดี๋ยวก็แบ่งให้พ่อจะกินน้ำเนี่ย ตายแล้วกินแล้วกินจนหมดเลยนะ <laughs> ไป ตัดไม้ซอยพะวัน ไปนี่เลยสีแดงใส่แกงขี้เหล็กจะเนี่ย นะ โอ้ยยิ้มไปเปื่อยเนาะ โอ้คักแท้ ไปตัดไม้ให้ได้นี่จัก3ต้นนี่นะ
ไม้ยัง
เสียไม้ตุ๊กตาไม้ค้ำเนี่ยซ้ำนี่นะ นี่ซ้ำนี่ ไม้ยังก็ได้ที่ค้ำเขาจะเทคาดในไทแท่งกันนะ
โอ้
แบ่งให้พ่อกินนะข้าวเมานั่นนะ พอได้เห็นพอได้ตาเข่งดิ <laughs> ซื้อสิ่งแหงครับไอ้ข้าวเมามาให้เรา
ไม่ชาติเลยเนาะ
ให้พ่อใหญ่พงเราไปตัดให้พี่น้องเลย <laughs> เอาจัก เอา4ต้นก็ได้5ต้นก็ได้6ต้นก็ได้แล้วพ่อใหญ่พงเด้อ4ต้น4ต้นพอละ4ต้น เออ ก็ได้ ไปขายให้เด้อ <laughs> ไปแต่เช้าเขาเช้ากินหรือไป
กินเลย
กินละ เพิ่นต้มแกงขี้เหล็กพอดีนะใส่สินแห้งเนาะแกงขี้เหล็กเนาะ <laughs> แล้วก็หากินจังซี่ได้หลวงพ่อพี่น้องเอ้ยบ่หาก็บ่ได้กินหลวงพ่อเนาะ <coughs> พอดีเจอพ่อใหญ่พงให้พ่อใหญ่พงหางานให้เราแหน่ให้เราไปตัดมาให้ นี่ ผลงานแล้วก็เมื่อนี้เด้ โอ้ยเป็นวัดพี่น้องเอ้ย นี่ทำไมติว หักเผาตลอดหักเงินคือบ่เห็น มี พ่อพร
เตาข่อยได้
ฮะ
เตา
เต้าเจ้าบ่โอ้คักเลยคักเลยหลายๆเงินนี่นี่
เอาแต่ไม่ติ้วไม่
เออไม่ติวคัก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 อยู่ เต้าพอจากกระเพาะตัวละเงินจักไปใช้ <laughs> ขายค่าเงินบ่เหลือ มื้อนั้นเห็นไป ที่ไปกับบ่เตะหลายๆบ่
บ่ได้ไปมื้อน่ะ
ฮะ
เฮาบ่ได้ไปไปเฮ็ดเวียก
บ่นะมื้อก่อนหั่นน่ะ
เออมื้อก่อนน่ะได้
เห็นโลกเขียวเห็นปลาเข็งไปยังไปฮอดไส
เพื่อบอนพรเคยตึกพอ
หัวนังนอนพุ่นบ่ ไล่ปลายังไง
ปลาเค็งกับปลาอัน นิน
ปลาเข็งปลานิล
เด้อ
เออถือเขาไปกินนำบ่บ่ได้ถือสิ ปลาเข็งหลายเนาะปลาเข็งเนาะ
เด้อ
ปลาดุกบ่ได้บ่
ได้
เอ้ เนี่ยเต็มแล้วบ่นี่ เออคือบ่เอาของหาของหาหยังใส่
ได้
เราก็หากินไปมื้อละ10ละ20เออเมื่อวานนี่ก็เลย20,000ขายจิรอ <coughs> ขายจิรอละ20,000หาเงินน่ะเก็บไว้พอเลย
รถก็ดีเลย
ขี่ได้ที่รถจักรได้ ไปแป้งได้ปานใด
200,000
200,000เงินไปแป้ง
เงินเฮาเอง
<laughs> เพราะว่าขายเทื่อละ10ละ20 30 40แล้วกันแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้
เงินก่อสร้างรวมใส่กันพอดี
แต่เฮ็ดเวียกก่อสร้างนำ
200,000 เวียกส่วนตัว
นั่งท่า <coughs> หาเวียกเวียกผงเราไปตัดไหมมาให้พี่น้อง <coughs> ปกปกปกอยู่แถวข้างในพุ่น เออซื้อดีอยู่ คักแล้วคักแล้วคักแล้ว3 เมตรบ่เป็นผม1 2 3โอเคโอเค เออ เออมา เอาขึ้นรถให้เลยเพราะ กายเอาขึ้นมาดีๆ
ถ้าบ่ใส่ไม้อีกบ่ได้ ใส่ไม้กาดดอนนี่
เออไม่เอาไม้มากาดตัวดุมนะ
เอา
ตัวหนึ่งคือขด
โอเค
บ่ได้พดแล้ว
แกเอาไม้มากาดให้ได้นี่กาดมงลุมหน่อยนี่กาดเลย
นี่กาดให้บ่
ปู้ <laughs> ไม่ใช่ฟุ้งหรือไหวขนาดเนาะ
มันสิบ่อ่อนบ่
มาจะเอามากาด เอาขึ้นเถอะพอด
มันสิบ่อ่อนบ่
ได้แล้วสั่งพี่น้องเลยนี่
โอ้ยมันน้อยโพดนะฮะ เต็งสิบาทเดียวก็หักกุ้ย
จะฮักจะไหมยัดที่
ซีโตได้พ่อแล้วพี่น้องเอ้ย ใช่ ลง
เอา
วัดให้แน่
หามัดพอ
เอานี่ ให้เงินซื้อยาสูบ
เออเอาขอบใจขอบใจ โชคดีโชคดี โชคดี
<laughs> ซื้อยาสูบแล้วบ่แม่นไปซื้อเหล้ากินแล้วบ่ แบ่งให้น้องพรซื้อขนมให้น้องพรนำแน่เด้อ เห็นบ่
เออเอา
<laughs> พรหาเสื้อมาวัดให้ ประวันแน่ ไปหาเวียกจ้ะบัดนี้ขอบใจขอบใจขอบใจ
เออ โอ้แล้วก็กระโปงนั่นแหละ
เออ
มาตัดไม้มาเล่น
เออ แบ่งๆเราไปพี่น้องเอ้ยไปยังหรอก ให้เราพอเลยซื้อยาสอกยาสูบซื้อกระตอกขนมให้น้องพร ของคำนี้เนาะ ไปมานี่โอเคพี่น้อง กลับ ขึ้นไปว่ากันจะถึงบ้านพุ่นแหละ เนาะ นี่มาหาเทือนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ไม่ ตุ๊กตาก็เตรียมพร้อมแล้ว ปูนก็พร้อม เหล็ก ตะปูไม้ก็ฟาก็ซื้อมา4แผ่น แผ่นหนึ่งก็70,000หมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แท่งนี้ได้พี่น้องเอ้ย นี่ เฮ็ดระบบดับประปาได้พี่น้องเอ้ย ใส่กรอกก็จะง่าย พันลิตรเอาพันลิตรพอแล้วเอาบ่ได้ใส่หลายครอบครัวหน่อย
ต้มไก่เอาเดี๋ยวเอาหุงก่อนไหม
เนาะ เนี่ย มาตั้งอยู่หม่องนี้นะพี่น้องเอ้ย <coughs> พร้อมกับตั้งเสาเรียบร้อยเลยไม่ได้เทคาน นะ เททั้งเทิงแล้วก็เอาแท่งขึ้นตั้งเทิงนี่เสาก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เนาะ เสาตั้งกับกาหน้าแต่มื้อนั้นนี่แหละหลายเดือนนั่นแหละเนาะ เอาขึ้นแล้วก็วางระบบ น้ำก๊อกเลยใส่นี่เลยในห้องน้ำ เนาะ เอาเป็ดไข่ล่ะ ไข่บ่เป็นม่วงบ่มีเวลาเป็นอีกก็ได้ เมื่อเช้าเก็บไปแล้ว6หน่วยพี่น้องเอ้ย นี่ไข่เลย โอ้ย ไข่บ่เป็นโมงเวลาคือจะไข่ยังแล้วก็ไข่ <laughs> นะ การสิทาพุ่นเนี่ย ทากระหน้ามาซอยเพิ่นจักเศร้าไข่หรือบ่ล่ะ เนาะ เพราะว่ามันงานสูง เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกแรงทุกเม็ดพี่น้องเอ้ยขอบใจทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันสบายดีสบายดีบ๊ายบาย